แสดงว่าน้ำหนักแค่เกินนะ
ครับผมตอนนี้ต้มไก่ของก็ได้แล้วครับผม
มา
เรียบร้อยครับผมโอ้โห เดี๋ยวครับผม
แม่เข้านะ บุญ
ต้มไก่ของเนาะ เดี๋ยวจะชิม เนื้อกับน้ำให้เพื่อนรับชมครับนี่โอ้นี่ไข่ไก่ครับผมไข่ที่ว่า อยู่ในท้องของไก่นะครับผม ครับผมมาครับ นี่จริงเพื่อนรับชมครับโอ้โห
อ่ามาเร็ววะ
นัวแล้วบ่นัวแล้วบ่
หน่วยแล้วครับผมตักเลยครับ
ตักให้
เอาเอาก่อนนะนะ
เออมา
เออจ่องนะมาผม โอ้โห
โอ้สะเดาเงินกลับเลย
บึกจะขอฮะ
รอครับ
เอามาเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไป
เออ
โอ้โห รสชาตินัวไม่กลัวใครครับเพื่อนสุดยอดเลย
มาเรื่อง เอ๊ะกินได้ เอามา
จับหลักครับผม
ตักบอมตักเอาไหม
ครับ ครับตอนนี้ก็ยายก้อยก็จะตักต้มครับยายก้อยครับ การตักต้มนี่
นี่
มันมีสูตรแบบยายก้อย การตักต้มมันมีสูตรบ่
บ่มีแล้วตักใส่ถ้วยซื่อๆนี่น่ะ
ตักใส่ซื้อนี่บ่นี่ครับ
เออ
นี่คือสูตรของยายก้อยครับ
ตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปซดกินซื่อๆนี่
ตักใส่ตัก
พ่อมากินข้าว
ตักใส่ถ้วยก็ไปซดกินครับ
เอาอย่างบอม
นี่ครับบรรยากาศการกินเนาะ ตักต้มแล้วแล้วก็ลาบก็มีครับ
อ่ะ อ่ะซุปไปหมู
คือพ่อมาเลย
นี่ก็ลาบครับ
พ่อลาบ
พอตุ๊
มีต้มมีลาบ ต้มไก่
ทำนี้ ทอดมาได้
ลาบไก่บ้านเฮาครับ ผักกับก็มีครับบัก แตงกวาแล้วก็ผักกัดขาวแล้วก็บักพริก ลูกโดดนิดหน่อยครับผม
เอิ้นพองมานะครับ
คนกินแล้วคนนอนแล้วลูกพี่ นี่ครับนี่ก็บรรยากาศ การกิน
เป็นพี่กูก็เอิ้นเมียมา ที่ได้บอกมัน
เดี๋ยวได้หรอ ตัดไม่ไป
ตัดแล้วอืม
ต้มก็ยังดีหรอกเนาะ
ตัดบางนึงเนี่ย ตัดลงมาเนี่ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับเพื่อนๆ
เป็นเสื้อของใส่ของมันจะ
ครับผม ครับ ต้มไก่ของก็เรียบร้อยครับผม
จะมั่ม
เออบอมเนี่ย
ลาบไก่ของก็เรียบร้อย
จะบอมมาก่อนจะบอม
มากินนะครับผมแซ่บนะครับผม
เออ
ก่อนที่จะกินก็ขออนุญาตไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตัวนี้สมมตินี้นะ
บ่ไหลใหญ่ห้างนะครับเพื่อนๆจวดอย่างเดียวผมจวด
จะจังเดี๋ยว
มา
มาผม
นี่เบี้ยหลักเราความเนาะ
สุดยอดครับพี่ เป็นไงครับต้มไก่นี่ฝีมือไห่หรือพี่
มาต้ม คือมาตักเล็กต้ม
ต้มอันตักอีกอันเท่านึงนะ อืม
เจ้าของมันไปรับจ้างเมื่อกี้ตุ่นครับ
เออหนึ่ง มาวันนะ
เจ้าของฮะ
โอ้แซ่บครับผม
ไม่เห็นเหรอ
แข็งครับแข็งครับเอา เอามาให้ได้
ตัดลาให้อยู่
ผักน้ำก็ไม่ใช่แบบเพื่อนเพื่อนตักไม่รู้
เดี๋ยวก้อยไปตัดผู้เดียวเพื่อไปซอยเท่าไรแม่หรอก
มัน
มาเลี้ยง ใหญ่เตี้ยกับ
นี่ก่อนเดี๋ยว
แม่บอมแม่ห้อย
อืม
ตัดอ้อยดีดีสุดแม่ว่ามันเป็นนะ
อืมอืม พวกมันตัดสองคนเมียพวกอะเมื่อละสองหมื่นกว่า
ลูกโดดครับ
กระเทียมกระเทียม
น้ำหวานนะ
ได้แปดหมื่นแล้วมั้ง
บ่คันหยังวะ
ที่ไรได้แปดหมื่นแล้วตัดมาเร็วเถอะเนาะ
ได้
ความอะไรก็มีอยู่เนาะบ่คัดความอะไรหรอก
จวด
แล้วยัง
เอาเอาจบมา
อ้อยดีก็ได้มา
บ่จ้างก็ได้เงินหาเนาะ
อะไรทำไมนู้นเนาะโอ้เจ้านี่คือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้
อีบนผู้กินน้ำมือสิ
มันนึกถึงค่อยครับ
ก็ไปไปไหนสิลี
อันนี้คืออย่างครับลูกพี่
มักอย่างหาหมา
บักเขียหำมาภาษาไทยเอื้นว่า
มักเขียวยาว
บักเขียยาวครับผม อันนี้เขาเผาแล้วมั้ง ครับกินกับข้าวเพื่อนๆเอ่ย
อืม
แซ่บๆนั่นนี่ครับผม
ใส่ลงไปเลยนะ
มะเขือหำยาว มะเขือ ยาว
อืม
อย่าบังค่อยอย่าบังค่อย เผาครับมากก็ให้
อืมเผาไว้
เอา
สามมื้อลงไปแล้ว
อืมหวานเว้ย
ไปหาไปบ้านลุงจิ๋วขึ้นมาได้ไหมมึงขั้นนะ ขึ้นลมมาโอ้รถนี่ จะเรือยันเกินสิบสามตันเนาะ
หวานหวาน
ผมมาที่ไปนอนย่ำเมืองอย่างเงี้ย
อยู่สามตันเลยดิ เอานั่งบ่ตอน กินผักกันดิ
ในห้องห้าตันมัน
โอ้
อยู่กับหนึ่งเอถึงเจ็ดเนาะ
นี่ถึงเสร็จ
ควรเนาะ
ผัก
เออหกตันหกตันเกียร์
หกห้าหมูเนาะ
ประกอบเนี่ย
ผักนะ
มาทานอย่างที่คือน้ำจางเรื่องเป็นบ้าดิ
บลืมเขาจ่ายเรื่องยี่สิบเอ็ดตันก็
อืมครับ
โอ้ดิตัวมันไดอ่ะ บางเหรอไปบ้านคุยอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดตันคือกัน
พี่เบิดได้ปะ
นี่คือยี่สิบเอ็ดตัน
ก็ว่าอยู่มันยกเงี้ยยกเงี้ยก็ป่า
ก็แบบ
มีคนนั้นเนาะก็ที่เอาตัดผมนี้
อืมโอเค
คนนั้นเจ้าซื้อมากัน
อืม
เขาจะตัดผม
แดง
ต้องทำน้ำหนักด้วย ไม่รู้เป็ดตันไปไหม
บัวหวานจัง เปรี้ยวหวานดีปะ
มันบ่ล้มใครเนาะ
มันเหมือน
อืม
มึงพวกใหม่มันบอก
เนาะ ทาง
งอลงคลอง เอาไว้นะงอลงคลอง
มันก็ตัดผม
แต่ว่าล้มเนี่ยมึงนี่นะ
ไม่ตัดผม
มึงฟักต้นตะขบมันใต้สระฝั่งนี้นะ ล้มมึงเก่าหรอ
เหยียบก้อยครับ
ไอ้คนนี้
โคตรน้อยครับเหยียบก้อย เงินครับ โคตรน้อยครับ
แล้วนี่นะมันที่ไปหนองคำมันมันแล้วนี่
แม่รู้
มา
เนาะอย่างเงี้ยเลย เอออย่างเงี้ยเนาะ
เออแล้วนี่นะ ระเบิดที่ไปพูดนะ
เอามา
นี่เราแม่น
เอามา โอ้ย
พวกพี่พวกเพิ่มประจันแล้วบอก
ไปจับเงินนะมันสกปรก มันคนไหลมือจับบอกมาไว้เลย
จากบ้าน
คนไหลมือจับ
ที่ไปยันกระปุกกับกิน
ปีทำไมนี่เราคนนี้
บ่มี
อืม
บ่มี
แล้วกระปุกกับกินละ
มันไปพุ่น
แล้วกระปุก
ให้รถมาให้รถมาให้จับเงินไม่จับ
มันต้องไปพุ่นก่อนก็จะกลับมาพี่เอา เพิ่นมอไปพุ่นแล้ว
มันยอมแล้ว
เอ้าเอ้า
บ่มี
ตู้ออกไปแล้วตู้ออกไปแล้ว
บ่มี
มันนี่ตก
อืม
เฮ้
ยายนี่เราก็ไปมีเสียงให้เราก่อน
เฮ้เฮ้ เฮ้บอมเฮ้
เลยกับแก
มึงหนามึงหนามึงหนา
เรียกน้ำตาแล้ว
มึงหนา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 หนาหนา
กับแกอยู่ไหนไปแล้วเอ้า
บอกว่าจะว่าเขาไปมีเสียงบ่
เออบักหนามให้มันจับ
เอาไปพักที่คือก็
ขอพักไป
เสียงเขานะ
บ่คือบ่คือไป รู้จักอ่ะ
มาของกินนะ
แล้วของพ่อบอมแล้วก็เข้าของตัวนี้ ผมมาเข้าของตัวนี้
มองมองมอง อืมเหลืองว่าขึ้นเดือว่ะ
เลยเลยเลย
นะเอา
แต่บ่บ่พ่อพอมันพ่อกับ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
กับแกอยู่วะอยู่ไหน
ก้าวแก่ ก้าวแก่
อยู่ไหน
ก้าวแก่ นี่แหละ
เอ้าน้อยแค่นี้ อืม
ก้าวแก่ หืม
อืม
เห็นเงินบ่ได้อีนี่นะอีนั่งเงินไง
ยี่สิบ ไป
อืม
ไอ้ยี่สิบบาท เออเอา
คนเข้ามาแล้วสิ
ก้าวแก่
ตอนนั้นกินน้ำเดียว
หืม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 
แต่มัน
หืมเอามา
มันเบิดอ่ะ
อืม
เอามา
อืม ครับครับกิน
อืม
ทั้งแมวทั้งกับแกที่มันเรียกน้ำตาเลยบอกเดือ
อืม
อืม ครับผมคลิปนี้ก็แซ่บแหละครับมีต้มไก่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลาบไก่แซ่บๆกับบรรยากาศการกินแบบลูกอีสานบ้านเฮาครับแล้วไว้พอไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออมันไทยไปทางไหนเนาะ
นี่กินโซดากินโซดากินโซดา
กินอยู่นี่ก็ได้
นี่หยัง
เดี๋ยวให้ดีกว่าสิ
กินโซดาโซดา ว้าวจะไปเลย